ครับก็ก่อนที่จะนำเอาไม้ ที่จากพระอุโบสถหลังเก่าของวัดสว่างอารมณ์นะฮะท่านพระครูสถิตวราภรณ์นำมาให้ช่างในแกะเป็นรูปเสือนะฮะครับก็จะประกอบพิธีเขาเรียกว่าเทวตาพีก็ได้เชิญครับพราหมณ์ผู้ที่เขาเรียกว่ามีความรอบรู้ในเรื่องของ พิธีกรรมต่างๆได้อ่านองค์การเขาเรียกว่าเชิญทวยเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ในเขาเรียกว่าในภพภูมิต่างๆนะให้มารับรู้ในการสร้างนี่คือพิธีที่วัด ครับ
เจริญพร
ครับพราหมณ์ประจักษ์นะฮะ
พราหมณ์ประจักษ์แสงสว่างครับ
ครับเป็นพราหมณ์ที่ มีชื่อเสียงโด่งดังนะฮะแล้วก็เป็นพราหมณ์ที่รอบรู้เรื่องของพิธีกรรมต่างๆนะฮะ
ครับ ครับนั่น
ครับเสือตัวเหลืองนี่เพิ่งทำนะอาจารย์
อ๋อทำมา2 ปีแล้วละครับครับ
2 ปีแล้วนะ ครับไอ้นั่นตัวใหญ่ที่
ครับ ก็หลังจากที่ท่านเจ้าคุณธงชัยทำพิธีหล่อเสือตัวใหญ่
ครับ ครับ ครับ
เราก็ยกขึ้นตั้ง
ครับ
บนเสือตัวเสือคือทำเสือตัวเหลืองนี่เป็นโครงการของท่านเจ้าคุณท่านบอกว่าทำยังไงเนาะให้คนได้เข้าไปเห็นเสือนี้ตลอดเพราะฉะนั้นท่านไปนี่ไปลอดในระหว่างขาเสือนะครับเป็นอุโมงค์เข้าไปครับ
ครับ ครับ ครับ
พอลอดเข้าไปแล้วก็จะโผล่ศีรษะขึ้นไปดูเสือหินในนั้นได้นะครับ
ครับไปส่องกล้อง
ไปไม่ส่องกล้องเลยครับอยู่จ๊ะจ๊ะข้างหน้าเลยครับพอเปิดได้เห็นชัด
ครับ ครับนี่ก็คือบวงสรวงนี่ก็คือพราหมณ์จักรเนี่ยก็ได้นำเอานางฟ้า เขาว่าเทวดาชอบของสวยของงามครับก็มีการรำถวาย
ครับ
เทวดานะฮะครับก็นี่ก็คือตามขั้นตอนโบราณทุกประการเลยนะฮะครับนี่ก็คือที่บริเวณวัดสว่างอารมณ์นะฮะได้ประกอบพิธีเทวตาพีนี่คือเสือหิน
ครับ ที่อยู่ในนั้นแหละครับ
ที่อยู่ในนั้นอันนี้ออกมาข้างนอกหรืออยู่ในนั้นแบบนี้
ครับ นี่เอาออกแล้วนะครับ
ออกแล้วนะฮะ
เพราะถ้าอยู่ข้างในจะมีพระอบครอบ
ครับ
อยู่ข้างหน้าเราเลยห่างจากสายตาเราราวประมาณสัก4 นิ้ว 5นิ้วเท่านั้นครับ
อย่างนี้แสดงว่าต้องเรียกว่าเอาออกมาได้ปิดเปิดได้
นี่ออกได้ครับก็คือยกเสือครับ
ยกเสือตัวใหญ่
ยกเสือเอารถเครนมายกขึ้นครับแล้วเอาเสือนี้แห่ทั่วตำบลคลองด่านนะครับแห่ไปวัดมงคลโคทาวาสนะครับ
ครับ ครับ ก็ถือว่าเป็น แหมอย่างนี้ต้องใช้คำว่าเป็นมรดกของแผ่นดินเลยนะครับอันนี้ถือว่าตัวเดียวนะฮะ
ครับ ตัวเดียวครับตัวเดียวครับ
ครับนี่คือพระอุโบสถนะฮะครับอายุเท่าไหร่อาจารย์100 กว่า
ก็เท่ากับขณะนี้ก็คือสิ้น102ก็เมื่อหลวงพ่อปานมรณภาพ102 ปีสร้างก่อน
ครับ
ก็น่าอยู่ราวประมาณ150ปีแล้วนะก็ 140 150ปี
150 ปีนะฮะ ครับท่านเห็นสภาพอย่างนี้ทางวัดยังอนุรักษ์ไว้เนี่ย
ดามเหล็กก็ไว้นะครับ
ดามเหล็กเอาไว้ถ้าไม่ดามเหล็กไว้นี่คงเรียบร้อยเลยเนี่ย
ครับ
แล้วก็กระเบื้องที่ร่วงที่หล่นนะฮะทางวัดก็ไม่ได้ทิ้งนะเก็บถือว่าเป็นของมงคล
ทุกแผ่นเลยครับ
ทุกแผ่นเลยนะฮะครับนี่คือพระอุโบสถนะฮะครับเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องกระเบื้องที่นำมาจัดสร้างนี่คือให้ดูบรรยากาศ
ครับ
ภายที่พระอุโบสถนะฮะครับก็จะมีน้ำนี่ถือว่า คู่กับวัดเลยนะ
ครับตัวเงินตัวทองเยอะดีครับ
ครับถ้าปี เยอะไหมฮะครับ
พอสมควรครับ
ครับนี่ก็คือเราจะให้ดูทุกแง่ทุกมุมของวัดสว่างอารมณ์นะฮะแล้วนี่คือภายในพระอุโบสถนะฮะ
อ๋อนี่ของเป็นภาพปีนี้นะครับตั้งแต่หลังจากแกะเสือเสร็จนะครับตั้งแต่
ปีนี้นะฮะ
ขณะนี้นะครับเอามาไว้ในอุโบสถนั่นเสือนะครับที่เห็นนะฮะ
เสือนะฮะ
เสือที่คุณโยมจะเป็นเจ้าภาพในวันที่เป็นเจ้าของที่เช่าบูชาในวันที่
ครับ
29 นี่แหละครับ
ครับ
ขณะนี้ก็สวดทุกวันฮะ
ครับ
พระท่านก็สวดกันทุกวันทำวัดเช้าทำวัดเย็นก็สวดเสกเสือกันไปเรื่อยไปนะครับนะฮะ
ครับแกะเสร็จแล้ว
แกะเสร็จแล้วครับยิงเลเซอร์เสร็จแล้ว
ครับ ครับ
พร้อมที่จะเป็นของคุณโยม
ครับแต่ก็ต้องรอวันที่
นะครับ 29 ครับ
29 ครับ
6,000 ตัวนะครับ
6,000 ตัวนะฮะ
6,000 ตัวก็จะเป็นเจ้าให้ไว้สำหรับใครเป็นเจ้าภาพกฐินไป500นอกนั้นเปิดได้เช่าบูชา
ครับ
ครับ
ก็ตอนนี้การสั่งจองนะฮะครับทางวัดก็จะมอบพระเนื้อผง
ครับ
เป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อปานนะฮะครับก็ทำจากเนื้อกระเบื้องนะฮะกระเบื้องที่อยู่บนหลังคาพระอุโบสถ
ครับที่หล่นมา
แล้วก็มาผสมกับผง
พระตำกันเองนะเนี่ย
ทำมาเองตามมาเองนะมีผสมผงวิเศษผง
ครับ
อิทธิเจปัสมังหรือผงเก่าจากเรียกว่าพระต่างๆเนี่ยหรือเกสรดอกไม้ที่ถวายพระอะไรนะฮะ
ได้มาอะไรครับ
อันนี้ไม่มีจำหน่าย
อ๋อไม่ได้จำหน่ายครับนี่ไม่ได้จำหน่าย
อันนี้เป็นของฝันนะฮะ
ครับเป็นของที่ระลึก
จองเสือ1ตัว102 บาท จะให้พระนี่เลยนะฮะ
ครับ ได้พระนี้ครับ
ครับพร้อมทั้งใบจองนี่ใช่ไหมอาจารย์
นี่คือใบจองครับ
เอาใบจองไปรับพระ
ใบจองนี้ไปรับพระ
ไปรับเสือนะฮะในวันงานวันที่ 29นะฮะ
ครับ ครับจะใส่อยู่ในซองเดียวกันพร้อมไม่ให้แล้วเมื่อคุณนะฮะ
ครับ ครับตอนนี้ ท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะต้องขอความกรุณาขอค่าจัดส่งเนี่ย ตัวละ50 บาท
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
เพราะว่าจัดส่งโดย EMS แล้วก็จะมีใส่ซองใส่อะไรนะฮะครับก็โทรศัพท์ไปสอบถามได้นะฮะแล้วท่านที่
ครับ
มีชื่อแล้วทางวัดรับได้มอบใบจองแล้วจะมีชื่อขึ้นในเว็บไซต์ของวัด
ครับ ครับมีฮะมี
เดี๋ยวเราให้ดูเว็บไซต์ของวัดนะฮะครับท่านสามารถเปิดดูได้เลยนะฮะครับวันที่29นี่ครับ
คือเมื่อจองเสือแล้วนะครับ
ครับ
ถึงอยู่ต่างจังหวัด
ครับ
ทางนี้ก็จะเก็บใบจองนี้ไว้ให้ด้วย
ครับ
ก็เรียกว่าส่งพร้อมกันเลยทั้งเสือทั้งนั้นแหละครับ
ครับทางวัดวันที่29นะท่านอาจารย์ฮะท่านที่ไปบูชาเสือตรงนี้คือไม่ได้จองพอหลังจากทำพิธีเสร็จแล้วตัวละ102
ครับ ครับ
บาทเนี่ย
ครับ
ครับรับพร้อมทั้งพระที่ทางวัดมอบให้ใช่ไหมฮะ
ให้พร้อมเลยถ้าอยู่ต่างจังหวัดให้พร้อมกันครับ
พร้อมเลยนะฮะ ครับถ้าหมดแล้วนี่ยังไงฮะถ้าเกิด
หมดแล้ว
บางท่านบอกว่าเดี๋ยวไปบูชาที่วัดก็ได้หลังจากพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย แต่พระมันเกิดหมดนะเสือเกิดหมดนะ
อ๋อ ปีที่แล้วเอายกตัวอย่างปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเนี่ยราวประมาณ5
ครับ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 
โมงเย็นนะครับขณะนั้นเสือขึ้นตัว500แล้วครับ
ครับ ครับ500แล้วนะ
วันเดียวนะฮะ
ครับครับครับ
รุ่งขึ้นอีกวันนี้ก็หาซื้อกันก็อยู่ที่ตัวละพัน
ครับครับ
นะครับ ครับ
ก็อันนี้แต่ละตัวนี่เป็นเอกลักษณ์ถือว่าเป็นไม้เก่าอันนี้เป็นไม้สักหรือไม้อะไรฮะ
นี่เป็นไม้เต็งแดงครับเสือ
ไม้เต็งแดงนะฮะและอันขาวนี่ฮะแต่ละ
ไม้เต็ง เหมือนกันนะครับบางทีไม้เสาเก็บไม้ที่หล่นๆอยู่นะฮะแกะกันเรื่องครับ
ครับ คือเพราะ
ส่วนมากจะเป็นไม้เต็งแดงไม้เสาหมด
ครับ ไม้พระอุโบสถอันนี้คือ เรียกว่าไม้เบญจพรรณนะ
อ๋อไม่นะครับส่วนมากก็ถ้าจะเป็นเสาก็จะเป็นไม้เต็งเขาเรียกไม้เต็งป่า
มันจะ ไม่เต็ง เต็งป่า
นะฮะช่างภาษาช่างว่าไม้เต็งป่า
ถ้าเป็นอกไก่นี่ที่ปีที่แล้ว
ถ้าเป็นเครื่องบนส่วนมากจะเป็นไม้สักหมด
ไม้สักนะฮะ
ที่หล่นลงมานี่ข้างเครื่องบนเป็นไม้สักทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นแปรคือแกะได้หมดแล้วครับ
ครับ ครับ
แกะมา
แล้วสีเนี่ยฮะแต่ละตัวเนี่ยสียังไม่เหมือนกันเพราะว่าเป็นลายโดยเฉพาะ
เอาแน่ไม่ได้ ครับ
ครับอันนี้102 บาทนะฮะครับเรียนทุกท่านเลยนะฮะครับโทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยนะฮะแล้วก็ไปจองแล้วทางวัดก็จะมอบ
นี่ 102บาท
พระองค์หนึ่งเป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อปานที่ทำจากเนื้อกระเบื้องหลังคาพระอุโบสถนะฮะแล้วก็มาเป็นส่วนผสมของผงวิเศษต่างๆนะฮะครับก็วันที่
ครับ
29 หลังจากพิธีเสร็จแล้วนะฮะก็จะมีพระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์ที่มานั่งปกอธิษฐานจิตนะฮะมีหลวงพ่อชาญวัดบางบ่อปีนี้ท่านอายุ
98ที่ว่าครับ
98 ครับแล้วก็หลวงพ่อฟูวัดบางสมัครนะฮะเป็นศิษย์ของหลวงพ่อดิ่งครับแล้วก็จะมีหลวงพ่อจงนะฮะวัดบางเฮียหลวงพ่อจงปีนี้อายุเท่าไหร่อาจารย์
ครับบางครับ พ่อจงอายุน่าจะถึงเกือบถึง80แล้วครับขออภัยครับ
ครับแต่นี้เราจะให้ไปดูครับโอนเงินธนาณัติสั่งจ่ายยังไงนะฮะครับเดี๋ยวท่านจดไว้เลยนะฮะครับโอนเงินทางธนาคารแบบไหนเนี่ยนี่คือประเภทสั่งจ่ายก่อนนะฮะซื้อตั๋วแลกเงิน
ก็ได้ครับ
ธนาณัตินะฮะ
ครับ
แล้วก็ส่งมาที่ตู้ปนคลองด่านสมุทรปราการ
ครับ
10550นะฮะ
ครับไม่ต้องลงอำเภอไม่ลงอะไรนะลงปนคลองด่านได้ครับ
ครับ ถึงเลยปนคลองด่านนะครับวัดสว่างอารมณ์ท่านพระครูสถิตวราภรณ์ตอนนี้บางท่านบอกว่าอยากจะโอนเข้าในบัญชีก็จะมีฮะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ท่านได้จดนะฮะเบอร์ธนาคารนะฮะครับว่า
ถึงครับ ครับ
ท่านโอนตังเนี่ยบัญชีชื่ออะไรแล้วก็เบอร์ ธนาคารอะไรนะฮะคือธนาคารกสิกรไทยนะสาขา
เมกะบางนา
เมกะนะ
ครับเมกที่เมกะที่เพิ่งเปิดใหม่ๆเลยครับ
อ๋อครับบางนานะฮะพระครู
ครับ ไม่ใช่ฮะชื่อบัญชีพระมนูญนะ
พระมนูญนะฮะแล้วก็นี่คือ
ครับเป็นเจ้าหน้าที่การเงินอยู่
เบอร์บัญชีนะฮะครับแล้วก็โทรศัพท์ที่วัดพอเสร็จแล้วก็โทรศัพท์ไปที่วัด
ครับ ครับ
มาหรือแฟกซ์ไปอะไรนะฮะครับโทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยนะฮะ
ทาง โอนเงินไปอะไรเรียบร้อยแล้วทางวัดพอตอบรับก็จะโพสต์ชื่อขึ้นไปในเว็บให้เลยครับ
ครับไปดูเว็บไซต์นะฮะครับท่านก็เปิดดูในเว็บไซต์นะฮะครับวัดสว่างอารมณ์นะฮะครับก็เป็น
เปิดดูในเว็บได้ว่ามีชื่อของเราได้เลย
แบบงานที่สะดวกมากคือทางวัดก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยครับสะดวกทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นโอนเงินจะเป็นซื้อตั๋วแลกเงินสั่งจ่ายธนาณัติอะไรนะฮะ
ครับ
ครับและเบอร์โทรศัพท์เราขึ้นอยู่ที่หน้า จอนะฮะเป็นเบอร์ของวัดสว่างอารมณ์นะฮะท่านพระครูสถิตวราภรณ์เจ้าวาดเราจะให้มาดูเสือตัวใหญ่นะฮะซึ่งทางวัดไม่ได้จำหน่ายนะฮะแต่จะมอบให้กับผู้ที่เป็นเจ้าภาพ อุปสมบทนะฮะ
ครับ
ครับก็ทางวัดได้จัดเป็นทุกปี
ทุกปีครับตั้ง
เรียกว่าถวายหลวงพ่อปานอุทิศส่วนกุศลให้กับหลวงพ่อปานนะฮะครับเสือตัวใหญ่นี้ครับก็จะมียิงเลเซอร์และจะมีหมายเลขนะฮะ1
ครับ
ถึง 102 ตัว
102 ตัว
ละครับหมดแล้วนะฮะบางท่านบอกว่าอยากได้ ฟังรายการแล้วบางท่านเพิ่งมารู้นะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยหมดไปแล้ว ประมาณครึ่งนะมั้ง
40 กว่าตัวแล้วได้ยินครับประมาณนั้น
40 ตัวนะฮะคิดว่าวันนี้เนี่ยท่านคงจองกันมาเยอะแยะนะฮะแล้วก็ยังมีกรรมการครับก็อันนี้ก็ร่วมเป็นเจ้าภาพเพราะว่าการบวชพระแต่ละองค์นี้ต้องอะไรว่าค่าใช้จ่ายนี่ก็พอสมควรบวชเสร็จแล้วทางวัดก็ต้องดูแลเรื่องอาหารการกินนะฮะครับทุกอย่าง
ครับ ครับ ครับมีกิจกรรม
ทุกอย่างนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะฮะ
ครับ
ครับตอนนี้มาถึงเสืออย่างนี้นะฮะอาจารย์นะครับการแกะนี่ใช้เวลาเยอะไหม
ครับ เริ่มแกะมาตั้งแต่ 25 มกราดังกล่าวนะครับ
ครับ
เขาก็มาส่งเสร็จก่อนพรรษาพอดี
ครับแล้วตอนนี้ก็ได้
ครับแล้วก็มายิงเลเซอร์อะไรเรียบร้อยก็เข้าไปอยู่ในพระอุโบสถ
ครับ ครับ
ก็พระสวดกันทุกวันไปเรื่อยไป
ครับ
เมื่อสักครู่นี้ขออนุญาต สักนิดนะครับเมื่อเห็นจับเสือตัวใหญ่แล้วก็ชวนกันเป็นเจ้าภาพ
ครับครับ ครับ ครับ
อาตมาก็ใคร่ขอชวนกันบวชด้วย
ครับ
หลายท่านนะครับถามมาว่า ถ้าประสงค์จะบวชได้ไหมบอกยินดี
ครับ
บวชแล้วสิ่งแรกที่ท่านได้ทำมากที่สุดนอกจากได้บุญเรื่องของการบวชดังทราบกันแล้วนะครับ
ครับ
ในพิธีตั้งแต่เริ่มต้นเช่นขณะที่พ่อชาญก็ดีหลวงปู่ชาญหลวงปู่ฟู
ครับ
หรือหลวงพ่อจงวัดบางเฮียเริ่มนั่งอธิษฐานจิต
ครับ
คนที่จะเสกคาถาเสือหลวงพ่อปานเนี่ยนะครับไม่ได้ เอาพระพิธีกรรมที่ไหนนะ
ครับ
เอาพระบวชใหม่เลยครับสดสดสิงสิงนี่ครับเปิดตำราสวดเลย
ครับ ครับ
เสกโอมพยัคโคพยัคคาสุญญาลปติอิติหมมึมอะไรเนี่ย
ครับ
ให้ว่าอย่างเงี้ยว่าไปเรื่อยหนึ่งท่านก็ได้เป็นจิตสมาธิ
ครับ
สองในประวัติของท่านท่านได้เสกเสือรุ่นนี้พศนี้
ครับ
นะครับเช่นปีนี้ปีที่แล้วก็มาบวช องค์นั้นนะฮะปีนี้ขอบวชอีกบอกชอบไปนั่งเสกเสือแล้วก็หลังจากที่เอาเสือหินที่เสือธงชัยครอบเอาไว้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ขึ้นขบวนแห่ พระที่อุปสมบทเนี่ยครับปีที่แล้วก็20 กว่ารูปก็จะได้เกียรติอุ้มเสือเนี่ยครับ
ครับ ครับ
เดินไปที่
ครับ
ไปในรถขบวนแห่
ครับ
นะครับซึ่งพระธรรมดาก็ไม่มีได้ไปนะครับนะฮะ
ครับ
พระบวชใหม่ได้ไปร่วมงาน
ครับ
กิจกรรมของวัดมงคลโคทาวาสคือวัดมงคลโคทาวาสวันที่ 29 ก็จัดกิจกรรมด้วย
ครับ
มีการบวชชีพราหมณ์
ครับ
ถึง 500-600 ท่านเพื่ออุทิศให้หลวงพ่อปานเหมือนกันทางอาตมาบวชพระทางนู้นบวชชีเราช่วยกันหลวงพ่อปานเหมือนกัน
ครับ ครับ ช่วยกัน ครับ
นะครับก็พระทางนี้ก็ไปช่วยกันสวดมนต์
ครับ
แล้วก็มีกิจกรรมเพิ่มมาเช่น ที่เรียกว่าเปิดตำนานหลวงพ่อปาน
ครับ
ก็คือหลวงพ่อปานไปเรียนเขี้ยวเสือที่ไหนก็จะเอาพระบวชใหม่เหล่านี้ ไปที่นั่งสมาธิไปอยู่ที่วัดของหลวงปู่แตงที่อ่างศิลา
ครับ
หรือไปดูที่มูลดินที่เขาบอกว่าเนี่ยหลวงพ่อปานเคยมาปักกรดเช่นวัดปานประสิทธิ์นะฮะทารามก็มูลดินเอาไว้
ครับ ครับเพราะหลวงพ่อปานนี้ท่านเป็นพระที่เขาเรียกว่าวิปัสสนากรรมฐานชอบเขาเรียกว่าธุดงค์
ครับ ครับ ธุดงค์ครับ
ครับแล้วก็มีรูปที่เราให้ดูว่าเป็นรูปที่ท่านธุดงค์แล้วก็ยังมีอีกองค์หนึ่งนะฮะที่ว่าเหล็กจานต่างๆที่อยู่ตามเสือหลวงพ่อปานถ้าจานถ้าว่าบางท่านบอกว่าหลวงพ่อปานจานไม่ไหวท่านจะจานอยู่ตัวเดียวหรือเสกนะฮะก็คือหลวงพ่อนกนะฮะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะครับช่วงนี้ไปพัก
อ๋อ ครับ หลวงพ่อนกบัตสังวเส
ชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งครับ